เอาเพื่อนตอนนี้ถึงวัดพระธาตุหลวงเดี๋ยวไปเอาตังไม้กันครับ ถ้าเข้ามาตอนไหนนี่ก็แบบจะเสี่ยงห้าสิบบาทไทยนะครับ สวยงาม เอาเพื่อนเดี๋ยวไปเอาหอพระแก้วนะครับ เสียค่าเข้าแสนหมื่นกีบประมาณนั้น นะครับนั่นละ สามสิบพันกีบนะครับสามสิบพันกีบหรือว่าสามหมื่นกีบ เนาะ สถานที่เอวของแล้วนี่ต้องเสี่ยงแก้บัตรทุกอย่างเลยนะเพื่อนนะ ว่าที่จอดรถก็ต้องเสี่ยงนะครับ นี่เพื่อนหอพระแก้ว ที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ โอเคเพื่อนด้านในหอพระแก้วนะครับจะมีของโบราณต่างๆนะครับถ้วยหอยกระมังแปะต่างๆนะครับแล้วก็ จะมีหอพระแก้วประดิษฐานตัวนะครับพระพุทธรูปโบราณก็มีนะแต่ว่า อันเปิ่มผู้ถ่ายรูปนะครับเปิดไปได้ถ่ายคือ เอฟ ซี ซะแล้ว โอเคเดี๋ยวไป วัดตรงข้ามนะครับเป็นวัดโบราณแห่งวัดหนึ่งนะครับ ไป อ้าววัดถัดไปครับผม วัดอย่างวะ สี่แสะอย่างวะ แสะแสะสักอย่างเนี่ย เจ๊แตงนี่หน่อยพี่หน่อย แต่มุนกิมนี่เป็นเงินไทยกี่บาทพี่
เป็นเงินไทยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท โอ้เพื่อน โอ้ว่านี่งามแต่เลยเพื่อนเด้อ โอ้เพื่อนดูแสงละลายครับจะมีพระพุทธรูป องค์องค์น้อยๆอ่ะ เยอะเลย โอ้โห สวยงาม โอ้เพื่อนด้านในวิหารเนี่ยอลังการขนาด สวยงาม สวยงามมากเพื่อนวันนี้ ยอมรับว่างามเลยแต่ โอ้โห โอ้วัดนี่งามเนอะพี่เตอ
วัดไหน
วัดอะไรก็สีเกตเหรอ
ศรีสะเกษ
สีสะเกต
อ่าศรีสะเกษอ่าฝั่งซ้ายมือศรีสะเกษฝั่งขวามือนี่หอพระแก้ว
สีสะเกตนี่งาม
โรงแรมที่เราจะพักนี่เอาใกล้ๆกับถนนคนเดินนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ามันค่อยมีที่เที่ยวที่ ถ่ายรูปถ่ายวิวอะไรอย่างนี้นะ
เอาที่มันมีให้เช่ามอเตอร์ไซค์มีไหมพี่
อ่ามีมีมีอยู่ครับ
มันจะมีทุกโรงแรมเลย
เพราะว่ามันจะเป็นโซนนี้ครับ
อ๋อ
เป็นโซน ประมาณวันละสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้แหละ
อืม
ถ้าว่าแพงก็สามร้อยถ้าว่าแพง
ครับ ไม่แพงนะสามร้อยนะ
อ่าไม่แพงไม่แพง
อ่ะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่วัดสี่เมืองแล้วนะครับผม ส่วนมากวัดนี้สถาจะมาบนกันนะครับ เรื่องต่างๆได้เลยนะ เดี๋ยวอย่าไปบนหวยก่อน อาจจะคิวยาวหน่อยนะครับ ไม่แน่ปีหน้าจะถึงคิวเฮากันนะนะไป
บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้
<laughs>
คอหวยนี่พอได้อยู่เลยครับคอหวยแต่ว่าคิวยาวเหยียดเลยครับ
อืม <laughs>
คิวเยอะ
คิวยาวเนาะ
โอ้ยาว
รอก่อน <laughs>
ผมขอมาหลายปีแล้วเลยครับ
มาถึงคิวพี่เด้อ
ยังยังไม่ถึง
<laughs> รอก่อนนะ
เออรอรอต่อไปครับ รอไปเรื่อยๆ
อ่าตอนนี้ได้โรงแรมแล้วเพื่อนคืนเก้าร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ จองตั๋วรถไฟความเร็วสูงที่นี่ได้เลยนะครับผมจองไปหลวงพระบางนะ แล้วก็ตอนเย็นตรงฝั่งโขงจะมีถนนคนเดินนะครับ โอ้โห คืนเก้าร้อยเพื่อน เอ๊ะมีเบียร์แล้วตัวเพยเบียร์แล้วกาแฟ น้ำต่างๆนะครับ หืม
ข้าวราดหน้า
อันนี้มีหมดเลยมั้ง
มีหมดสามเมนูเลย เลือกเลือกที่โต๊ะได้เลย พรุ่งนี้เช็คเอาท์อย่าลืมพาสปอร์ตมารับส่งกุญแจ
ครับ หกโมงเช้งแล้วพี่ผม
เพราะว่าจะจะแจ้งเป็นหกโมงหกโมงครึ่งก็ได้
ครับ
แล้วมีแต่ฝากวางกุญแจแบบนี้แล้วค่ะเขาจะสั่งมาออกรถที่นี่เลย พรุ่งนี้อันนี้ขึ้นรถไฟไม่ได้ เพราะว่าพอเขาแจ้งซื้อตั๋วเป็นตัวนี้
แม่นครับ
ไป
อ่ะครับเพื่อนเจ้ารถมอเตอร์ไซค์กับที่นี่ได้เลยนะครับโรงแรมนี่เลยเอาพาสปอร์ตทุกเพื่อนเนี่ยนะ สามร้อยห้าสิบต่อหนึ่งวันนะครับ ครับเพื่อนตอนนี้อยู่ กลางเมืองเวียงจันทน์นะครับ เรียไปแอลริมปิงสาขาลาวนะครับผม โอ้แค่เชียร์จันงามอ่ะเฮ้ย สวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหม ได้เนาะ ถ่ายส่งงานอาจารย์เฉยๆ โอเคถ่ายได้อยู่ป่ะ โอ้ บรรยากาศดี โอ้หอยฟูกมาก่อยบ่เฮ้ย เกณฑ์ เลน นี่แค่เหมือนประเทศไทยนะเพื่อน แต่แสวจะแงมแต่แสวแล้วนี่จะแงม ที่แต่งจากไทยนะ นี่เป็นของแฝกนะเพื่อนนะของแฝก เป็นผลไม้อบแห้งต่างๆนะครับ เบทาโก นี่เป็นหมูซาลามี่ต่างๆนะครับ นี่จะเป็นโซนแมมงมาแม่นะครับ เอาอันนี้อย่างใหญ่นะ ตัวเดียวมีเป็นปานแขบนอะ เปิงมันงามเหมือนกัน โอ้อันนี้สายแขนไม่เหี่ยวมีขายเด้อเอามาขายของเด้อ แม่แก้วมาหอยแต่หลายแปะ